หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เออ ของเออรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
ก็สำหรับอิงโกะก็รู้สึกจริงๆรู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเหมือนพวกเราทั้ง3คนก็เติบโตมาพร้อมๆกับ Tipco ด้วยเหมือนกันแบบเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งพวกเราจะแบบว่ามีโอกาสได้มาทำหน้าที่ในการเป็นพรีเซนเตอร์ในการขายของแบบสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ
ตั้งแต่เด็ก
แล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
ค่ะ
Tipco ก็คือเหมือนเป็นกระบอกเสียงให้ทุกๆคนหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะผ่านรสชาติของน้ำผลไม้ต่างๆ ที่มีประโยชน์ในแต่ละชนิดค่ะ
อืมมาเบล
ของมาเบลก็ขอบคุณค่ะ อย่างที่บอกไปเลยว่าขอบคุณทาง Tipco มากๆที่เห็นบางอย่างในตัว PiXXiE ที่แบบจะนำเสนอในตัวแบบ Tipco ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็สัญญาค่ะว่าจะขายของ
อืม
ให้ดีที่สุด
<laughs> จะขายของให้ดีที่สุดค่ะ
อ่า
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ จริงๆตื่นเต้นทั้ง3คนเลยค่ะตั้งแต่รู้ว่าจะได้มาร่วมงานกับทาง
ใช่
Tipco แล้วแบบว่ารอบนี้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าทางเราก็เป็นลูกค้าเขามาอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วพอมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง Tipco ด้วยเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่า โอ้แบบว่าก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของพวกเรา PiXXiE ด้วย แล้วก็เป็นอีก
อืม
หนึ่งการขับเคลื่อนและการอยากจะรณรงค์ให้ทุกๆคนแบบว่าหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วก็อย่างที่อิงโกะพูดเลยว่า Tipco เขามีหลากหลายรสชาติ
ใช
อืม
ด้วยอะไรเงี้ย่ค่ะ ก็มั่นใจได้เลยว่าจริง ๆ คนไทยก็น่าจะกิน Tipco กันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็หวังว่าพวกเราจะได้มาช่วยแบบว่าทำให้ Tipco ปังๆดัง ๆ ขึ้นไปอีกนะคะ ยังไงก็ฝากพวกเรา PiXXiE แล้วก็ฝาก TIPCOHOLIC ด้วยนะคะ
ใช่ จริงๆไม่ได้มีแค่รสที่พวกเราทั้ง3 คนเป็นพรีเซนเต่อร์นะคะ
ใช
มีแบบอีกหลายรสชาติมากๆ อันนี้ก็เป็นการขายของแล้วหนึ่งอย่าง
อืม เออ
<laughs> บอกแล้วพี่ซี่ขายเก่งนะคะ
เอออ่ะงั้นฝาก Tipco อีกสักครั้งหนึ่ง
ก็ยังไงก็ฝาก Tipco ด้วยนะคะ ทั้งสามรสเลยแล้วก็รสอื่นๆที่ Tipco มีด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ด้วยค่ะ
อ่ะเธอล่าสุดไป fan meeting ที่จีนมา
ค่ะ
ค่ะ
อืมเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆพวกเราไปมา2ครั้งเนาะรอบแรกก็คือ
อืม
ถ่ายรายการ
ไปถ่ายรายการที่จีนค่ะ
อืม
แล้วก็รอบที่2ก็คือเป็นแฟนมีตที่ประเทศเฉิง
อืม
ที่ประเทศจีนที่เมืองเฉิงตูค่ะก็กระแสตอบรับก็
อืม
พวกเราค่อนข้างที่จะเกินคาดมากๆค่ะในทั้งสองงานที่ผ่านมา
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ประทับใจอะไรกับแฟนๆที่นั่นบ้าง
เขาน่ารักมากค่ะแบบเหมือนเขาก็จะพยายามคุยกับเราหรือว่าแต่งตัวให้แบบแต่งตัวให้เราทัก
อืม
ให้เราจำได้
ว่า เป็นแต่งตัวเป็น PiXXiE ที่ใน
อืม
MV หรือว่าจะในแบบตามโชว์ต่างๆเขาก็แต่งตัวเป็นแบบ
อ่า
PiXXiE เลยอะไรอย่างเงี้
ใช่
ใช่
อืม
ยค่ะน่ารักมาก
จริงๆชาวจีนน่ารักทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ แบบว่าได้รับการตอบรับต้อนรับที่อบอุ่นมากๆค่ะรวมถึงตอนที่เราไปถ่ายรายการด้วย
อืม อืม
แบบว่าพี่ๆทีมงานก็น่ารักกับเรามากๆเลยค่ะ
ใช่
อืม
ก็อากาศดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
หนีอากาศร้อนจากเมืองไทยไปที่
<laughs>
เออ
ดีค่ะ
เราเห็นแฟนๆมาต้อนรับเราเราก็อิ่มใจใจฟูเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วยังมีไปโชว์ในรายการมีคนพูดถึงมากในโชว์นี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
พวกเรายังคุยกันอยู่เลยว่ารู้สึกขอบคุณที่ทางรายการเชิญชวนพวกเราไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้
อืม
เราได้ไปร้องเพลงของเราที่ต่างประเทศครั้งแรกค่ะ
ใช่
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก
อืม อืม
รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเรา
อืม
PiXXiE ด้วยขอบคุณทาง Show It All แล้วก็คุณเลมากๆเลยที่ให้โอกาสพวกเรา
ใช่
PiXXiE แบบว่าได้แบบว่าไป perform เพลง
ใช
เออ
ตัวเองแบบว่าในที่ที่โหดูมีโอกาสน้อยมากที่แบบว่าถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆ
่ อืม
แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับโชว์ที่ผ่านมามากๆอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากพวกเรา PiXXiE นะคะ แล้วก็ฝาก Show It All ฝากคุณเลด้วยยังไงก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกค่ะ
ใช่จริง ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนในรายการไม่ได้มีแค่พวกเรา PiXXiE ด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่
มีแบบว่า Boys World ที่แบบว่าเหมือนรายการเขาเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
อืม อืม
ในตัวด้วยค่ะ แล้วก็ในตัวรายการไม่ได้มีแค่ part โชว์อย่างเดียว ก็จะมีเป็น
อือฮึ
part เรียลิตี้แบบว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางด้านอาหารชุดการแต่งกายอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม
ก็ทุกคนฝากทุกคนไปแบบว่า
ๆไปดู
สนับสนุนน้องๆ trainee ได้นะคะแล้วก็แบบว่าอย่าลืมไปดู
เออ
performance ของพวกเรานะคะ ตอนนั้นมี 3 โชว์เนาะ มีมูเตลู
ใช่
ไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะแล้วก็เดจายูค่ะ
อืม อืมก็ได้รับคำชมจากคุณเลมาด้วย
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
เป็น อีกหนึ่งความ อีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราแบบว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันค่ะ เพราะว่า
เราได้ยินชื่อเขามาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆแบบ
พี่เล พี่เล XO แบบว่าแล้ววันหนึ่งเราได้เจอเขาแล้วเขาก็แบบว่ามา
EXO อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงเรามาชื่นชมความสามารถของเราแบบว่า
อืม
performance ที่พวกเราตั้งใจทำไปก็รู้สึกว่า เหมือนได้ไฟกลับมาในการพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาทำงานที่ประเทศไทยต่อค่ะ
อืมแต่หลายคนพูดว่าเวทีที่นั่นคือเขาแบบว่าเหมือนเทคโนโลยีเขาล้ำมากเลยทำให้มันส่งจากที่เรามีของอยู่แล้ว
ใช่
ทำให้ ยิ่งไปกว่านั้นอีกเออ
คือเวทีเขาอลังการมากค่ะ แบบหนูว้าวตั้งแต่วัน
อืม
ใช่
แรกที่เราไปซ้อมเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ
อืม
มันเป็นเมฆที่เป็นเมฆจริง
เมฆ
ๆ แล้วก็มีเหมือนหิมะจริง
ใช่เขาดูตั้งใจแบบว่ากับงาน
ๆที่ตกมาจากบนฟ้า
production มากจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะทำให้แบบว่าพวกเราได้แบบว่ามีโอกาสเหมือนเป็นบุญของพวกหนูจริงๆที่ได้ไปเหยียบบนนั้น
ใช่
ใช
เพราะรู้สึกว่าตอนขึ้นไปยืนแล้วแบบว่าเห็นตัวเองในมอนิเตอร์รู้สึกว่า
่ โอ้โห
เออ
นี่แหละถูกต้องมากแบบว่าอลังการมากแล้วเขาดูตั้งใจทำงานกัน
อืม
ใช่ใช่
ใช่
ทุกคนเลย
ใช่
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
เออเกรงไหมอ่ะ
แต่ อืม
เก่งค่ะ พี่ๆทีมงานเขาค่อนข้างเขาค่อนข้างทำงานเป็นระบบระเบียบ
ตั้งใจมาก
อืม
ค่ะ ใครทำหน้าที่นี้เขาก็จะอยู่หน้าที่นั้นแบบไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ใช่เขา
แต่เพลงของเราก็ค่อนข้างที่จะไปดังอยู่ที่นู่นอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆก็คือร้องตามกันได้แหละบางคนอืม
ค่ะ ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าพวกเราก็เหมือนเอาเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาไปแล้วก็จะมีบางท่อนที่เราเปลี่ยนเป็นภาษาจีนด้วยเหมือนกันแล้วก็แฟนๆเขาก็น่าจะเคยได้ยินผ่านแบบว่าที่พี่พี่เจ้าลู่ซือเขา
อืม อืม อืม
แบบว่าเอาไปร้องก็อาจจะแบบพอผ่านหูแล้วก็เหมือนเราพอเวลาเราไปแสดงจริงๆเขาก็สามารถร้องตามได้ก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นสิ่งที่พวกเรามองลงไปจากเวทีแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ อืม อืม
เออแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ภูมิใจมากคือสามช่าของประเทศไทยได้ไป
<laughs> ใช
ดังไกลถึงประเทศโลก
่
เออ
แล้วนะคะทุกคนแบบ
เออ
ต้องค่ะ
มาแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยดีใจมากค่ะ
เออ
แล้วก็มีคนเต้นตามเยอะมาก
อืมในฐานะที่เราเป็นศิลปิน T-Pop ไทยแล้วมันดังไกลไปถึงต่างประเทศอย่างเงี้ยเธอในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นแบบอีกหนึ่งตัวแทนแล้วกันเนาะที่แบบว่าขับเคลื่อนวงการ T-Pop ประเทศไทยด้วย
อืม
แล้วก็
อืม
ทำให้อย่างชาวจีนหลาย ๆ คนก็หันมาตาม T-Pop มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุก ๆ แบบโอกาสเลยที่เข้ามา แล้วก็ขอบคุณพวกเราเอง
ใช่
ด้วยที่
อืม
ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนแบบนี้ต่อไปให้วงการ T-Pop แล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานดี ๆ ออกมาอีกต่อไปแน่นอนค่ะ
ต้องขอบคุณพี่พี่สื่อด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่เวลาเรามีเพลงปล่อยออกมาก็คอยแบบสนับสนุนพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
อืม
ตลอดแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดค่ะ ก็จะตอบแทนให้เต็มที่และก็ดีที่สุดค่ะ
อืม
ครับ
อืมอะให้ฝากแฟนๆติดตามผลงาน
ค่ะก็ตอนนี้พวกเราก็ เร็วๆนี้ค่ะก็กำลังจะมีอะไรออกมาให้ทุกคนได้แบบว่า
อืม
ได้เห็นแล้วก็หายคิดถึงกันเนาะแล้วก็
อืม
ล่าสุดนะคะพวกเราก็ปล่อยมินิอัลบั้มค่ะชื่อมินิอัลบั้มว่า Rain นะคะในนั้นก็จะมี
อืม
ติดฝน
ใช่ติดฝนแล้วก็ชอบไปหมดแล้วก็เพลงที่เราเคย
อืม
ปล่อยมา
ปล่อยออกมาค่ะก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะแล้วก็
ใช่
ฝาก TipcoHolic ด้วยนะคะ
เออ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งค่ะ
อา
ที่สำคัญเลย
ที่สำคัญเลยเพราะว่า
ใช่
PiXXiE จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกค่ะในปีนี้นะคะ
อา
ก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง
Lit Entertainment เลยใช่ค่ะเร็วๆนี้แน่นอนเขาจะออกมาประกาศเรื่อยๆว่าจะ
Lit Entertainment เลยค่ะ
อืม
มีอัปเดตอะไรบ้างยังไงก็รอติดตามนะคะ ทุกคนสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คะ
เชิญพี่ๆด้วยนะคะ เชิญพี่ๆด้วยนะคะ
เออ โอเค
<laughs>
ทุกคนนะคะ
ได้นะ
<laughs>
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
insert นะคะ
ขอบคุณ
เสร็จแล้ว3คนถอยหลังให้พี่นิดนึงนะเดี๋ยวขอภาพนิ่งเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
กล้องนี้นะ โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอวิดีโอนะ เดี๋ยวไปทีละคนนะ